สวัสดีตอนเที่ยงๆทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารที่บ้านของผมอย่างเช่นเคย กับจริงๆไม่เที่ยงแล้วล่ะ ตอนนี้บ่ายแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ตื่นมาก็รีบทวีตถามทุกๆคนเลยว่า กินอะไรกันดีเที่ยงๆแบบนี้ สุดท้ายแล้วผมก็มาลงเอยที่เกาเหลา เนื้อเจ้าเด็ดนะฮะ เจ้านี้ก็เป็นเกาเหลาชื่อว่ารสเด็ด ใครไปสยามก็คงเคยกินเกาเหลารสเด็ด เพื่อนเขามาเปิดสาขาแถวบ้านผมก็เลย มีโอกาสได้กินเจ้านี้บ่อย รสชาติคล้ายคลึงกันมาก ช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ติดตาม Dome Pakorn Lam ออนไลน์เนี่ย ก็คงจะทราบถึงชีวิตปัจจุบันของผมว่าส่วนใหญ่ ต้องถูก ให้เวลาไปกับละครเวทีทวิภพ The Musical นะครับ ที่จะเล่นก็วันที่ 29 นี้แล้ว ถ้าให้นับเวลาถอยหลังกันจริงๆเนี่ยเหลืออีกแค่ 20 กว่าวันเท่านั้นนะครับ ผมก็จะเปิดการแสดงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย Dome Pakorn Lam ออนไลน์ในช่วงนี้เนี่ย ผมจะ เข้าสู่ช่วงเขาดาวทวิภพ The Musical นะครับ ผมจะพยายามถ่าย เบื้องหลัง การซ้อม ฉากสำคัญสำคัญต่างๆ รวมถึง เวลาเราไปออกรายการต่างๆ แล้วมีการ โปรโมทอะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวขอกินไปด้วยนะ หิว <laughs> ก็มีการโปรโมท ก็จะถ่ายมาให้ดูนะฮะ อย่างเช่นคราวที่แล้วที่ไปออกรายการ Nine Entertain หรือว่า Star Stage นะฮะ ก็จะออกเป็นคลิปมาให้ดู วันนี้ฮะ เป็นวันที่ พวกเรานักแสดงเนี่ย จะเริ่มซ้อมกับวงออเคสตราวงใหญ่เต็มวงนะฮะ ก็ คิดว่าต้องอลังการงานสร้างแน่นอน เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูว่า บรรยากาศใน หลุมที่เขาเรียกว่า Orchestra Pit เนี่ยจะเป็นยังไง รวมถึง stage ของเราตอนนี้เนี่ยมีความพร้อมไปมากแค่ไหน แล้วก็เมื่อร้องกับวงออเคสตราจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเพราะมากขนาดไหน ช่วงนี้ใครเปิดเข้ามาในซักทีวีหรือเข้าไปใน YouTube Channel Dome Pakorn Lam ออนไลน์เนี่ยก็อาจจะเจอเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเคาน์ดาวน์สู่ การแสดงจริงของทวิภพ The Musical นะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อไปซะก่อน แต่เชื่อได้เลยว่าดูแล้วเนี่ย มันจะกระตุ้นอารมณ์ทำให้ทุกคนอยากไปซื้อบัตรแล้วไปดูละครเวทีเรื่องนี้กัน
น้ำมะนาวน้ำผึ้งเดือน 5นะคะ
มีน้ำมะนาวคุณแม่ทำมาให้ น่ากินมาก น้ำมะนาวน้ำผึ้ง เมื่อวานนะฮะหลังจากที่ผมถ่ายคลิปเรื่องที่ผมกินน้ำวันละประมาณ3ลิตรไปเนี่ยก็มีคนเข้ามาทวีตแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์ กันหลายคนเหมือนกันว่าโหกิน3ลิตรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็กินแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะ ส่วน อีกทริคหนึ่งที่เกี่ยวกับการดื่มน้ำเหมือนกันซึ่งผมก็บอกยังบอกอยู่ว่าผมดื่มวันละ3ลิตรจริงๆ3ลิตรก็คือขวดใหญ่ ไซส์เนี่ย3ขวด แต่ว่าถ้าเกิดก่อนนอนสักประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยยังไงก็ควรจะลดปริมาณการดื่มน้ำลงนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้ไตของเราเนี่ยทำงานหนัก นะฮะอันนี้ก็ การช่วยเหลือร่างกาย บ่ายโมงกว่าแล้วเราคงต้องรีบทานเพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นไป วอร์มเสียงเพื่อที่จะออกไปร้องกับวงออเคสตราบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูครับ